ครับ ผมไม่อยากเป็นเดดมีม ดึงสามมาเลย ขีดทั้งสามมาเลย ทำไมมันขีดทีละอันอะเกมนี้ เป็นเกมที่กวนประสาทผู้เล่นมาก เอ้า วับ นั่นมันจะฉีดยังไง มา กลายเป็นเชื้อโท ว้าว เจ้าลุกออกจากที่นั่งได้ แล้วก็ตรงไหนต่อ ออน ไปแล้ว ย่า <laughs> เชื้อโท เฟส นี่ผ่านแล้วใช่ไหม เออ มา เออเหมือนอันนี้เราเลื่อนได้ มันแปลกๆนะ กลายเป็นน้ำส้วม เฮ้ นายแพ้ใช่แล้วอุ้ยเหม็นเหลือเกิน เอานี่ลงมาด้วยไหม อือฮึ เอ้า เออ ให้มันได้อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันเราเห็นอะไรดีๆ เออ อ้าว ถูกออก ทำไมอ่ะ ไปเอาเฉลยละ มาเลยเฉลย เอาก็มันให้ทำอย่างเงี้ย ก็ให้ทำอย่างเงี้ย เฉลยจริงๆหรือเปล่าเนี่ย นี่มันเฉลยของแท้หรือเปล่า นี่เฉลยของแท้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้ เอ้า มันต้องหมุนคันโยกเดี๋ยวมองไม่เห็น ต่อไป อันต่อไปต้องใช้โทเทม เอามาเลยฉันทำได้ โอ้ อ้าว มันไม่ถูกหรอ ไม่รู้วิธีการเล่นอ่ะ กินอันนี้ก่อนเลย แกด้วย แล้วมันทำยังไงอ่ะ มันเล่นไม่ได้ งั้นเราก็ไปเล่นด่านใหม่กันเลย ที่ผมเพิ่งปลดล็อกมา ก็คือ อ้าว ผมไม่ไหวแล้ว เอาภาคแรกมาเล่นเลย แท็บ มันเล่นง่ายอย่างนี้นี่เอง next level ฮ่าไอ้ส้มชีเปลือย อ้าว สมน่ะ บังอาจไม่แบ่ง เอ้พวกเรามาเต้นกันแล้ว <laughs> ดูไอ้หน้าเนี่ยมันใส่หน้ากากโคตรเท่เลย <laughs> โว้ย มา ตกไปเลย จบแฟนนั่งงง ตกไปซะ ผมไปแล้วนะครับ ฉันขี่ได้ ส่วนฉันก็ตดได้ <laughs> ช้างขี่หรือช้างตด เอออุบาทมาก เฮ้ย โนเกีย ไปใส่เป็นสองอัน <laughs> โนเกีย ไอโทรศัพท์มันนั้นไม่เป็นไร แต่โนเกียนี่แหละ ไม่เป็นอะไร Facebook มาครับ เข้าไป ปิด โอโทโทรที่เก่าที่สุด เอาภาคแรกมาเล่นเลย เนี่ยไปเลยเจ้ามา อย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วมินิเกม เอาเป็นตดในลิฟต์แล้วกัน รู้สึกแปลกๆ หึ เลย เป็นไงล่ะ ตดเหม็นไหมล่ะ ไปกัน ลาลา ลาลา แค่เนี้ย ไปด่านต่อไป เฮ้ย ไก่ เป็นไงล่ะพ่อ หนูบอกแล้วว่าหนูจะกัดนิ้วพ่อ เฮ้ย เอาวัด มันนี่เลย เออ วัด เอา อ๋อ ต้องเปิดประตูก่อนเหรอ เอา อ๋อ รู้แล้วเล่นยังไง เปิด นกนก แถว โดนไปซะ ผมมันโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ มีเป็ด ไปนั่งขี้ในโถเด็กนะครับ มันเป็นสิ่งที่ balance มาก จังหวะนะครับ โซโลมากอะ ขี่ได้ เอา อุบาทมากที่สุดเท่าที่เคยเห็น โอเค เอา เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเฉลยดิ มันโหดกับเราตั้งเยอะเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ผมจะเอาเบอร์เกอร์ ร้านปิดแล้ว โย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 ผมจะเอานี่ผมจะเอาเบอร์เกอร์โยโยโยฮ่าฮ่าฮ่า บอกเอานี่ไปเลย ต้องแต่งหน้าตัวเอง เฮ้ย เลื่อนได้ ไปหน้า <laughs> ยันสวยไหมล่ะ เอาผ่านด้วย ไม่ได้มินิเกมต่อละไปครับ คุณผู้ชมบาย